รับกลิ่นได้หลายกิโลเมตรเลยนะเจ้า อย่างเช่นก็คือมีรายงานว่าเปิ้ลสามารถรับกลิ่นของน้ำแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยเจ้าได้ไกลสิบกว่ากิโลเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ชื่ออาจารย์สัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์ภัคนุชบันสิทธิ์ อาจารย์ประจำภาควิชาคลินิกสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจ้า เจ้าก็ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะเจ้าว่าช้างเนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่มีความพิเศษหลายอย่างเนาะขนาดตัวใหญ่น้ำหนักตัวนักนะเจ้ากินนักนะแล้วก็มีความฉลาดนะเจ้าเฉลียวฉลาดสามารถที่จะเรียนรู้สามารถที่จะฝึกได้นะเจ้าแต่ว่าทุกคนก็อาจจะยังไม่รู้นะเจ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยช้างเนี่ยมียังมีความสามารถพิเศษแหมหลายๆอย่างเลยนะเจ้าที่ทุกคนอาจจะประหลาดใจก็ได้เจ้า อย่างแรกนะเจ้าก็คือช้างสามารถใช้ใบหูของช้างเนี่ยโบกเพื่อระบายความร้อนได้เจ้าอย่างใบหูของช้างถึงสามารถระบายความร้อนได้นะเจ้าก็เพราะว่าช้างเนี่ยเปิ้ลมามีต่อมเหงื่อตามลำตัวเหมือนกับสัตว์ทั่วๆไปหรือคนเนาะเปิ้ลมีต่อมเหงื่อเฉพาะที่โคนเล็บของเปิ้ลต่ออั้นเจ้าเพราะฉะนั้นความสามารถในการระบายความร้อนของเปิ้ลจึงบ่สามารถที่จะระบายผ่านต่อมเหงื่อได้แต่ว่าเปิ้ลมีคุณสมบัติพิเศษก็คือใบหูขนาดใหญ่ของเปิ้ลเจ้าที่สามารถที่จะโบกเพื่อระบายความร้อนได้นะเจ้าที่ใบหูของช้างเนี่ยถ้าใครสังเกตดีๆนะเจ้าที่ตังหลังของใบหูเนี่ยเปิ้ลจะมีเส้นเลือดเยอะเลยนะเจ้าทั้งเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงนะเจ้าถ้าเปิดออกมาก็จะเห็นเส้นเลือดเลยเป็นแขนงเลยนะเจ้าซึ่งผนังของอ่าหลอดเลือดเนี่ยเจ้าอ่าเปิ้ลก็จะอยู่ชิดกับผิวหนังของใบหูเลยใบหูก็จะมีผิวหนังที่บางมากนะเจ้าเวลาที่เปิ้ลโบกเนี่ยลมก็จะพัดโดนเส้นเลือดเหล่านั้นนะเจ้าทำให้ความร้อนภายในหลอดเลือดเนี่ยสามารถระบายออกมาได้เจ้า ความสามารถพิเศษอย่างที่สองนะเจ้าก็คือว่าช้างสามารถใช้งวงดูดน้ำได้เจ้า เจ้าเพราะว่าอ่าจริงๆจริงๆปากเปิ้ลก็สามารถกินน้ำได้นะเจ้าแต่ว่าอย่างที่เขาฮู้กันคือช้างเนี่ยเปิ้ลมีความสูงเยอะมากเลยเนาะเจ้าการที่เปิ้ลจะก้มกินน้ำในแม่น้ำลำธารก็จะทำได้บ่สะดวกเหมือนเหมือนสัตว์ที่ตัวเล็กๆนะเจ้าเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยได้มีวิวัฒนาการในการ มีงวงนะเจ้าก็คือจมูกนะเจ้าที่ยื่นยาวลงมาถึงพื้นได้เลยนะเจ้าก็คือสามารถใช้งวงเนี่ยดูดน้ำเข้าไปนะเจ้า ดูดน้ำเข้าไปคือเต็มงวงเลยได้หลายหลายลิตรเลยนะเจ้าแล้วก็ พ่น น้ำเนี่ยใส่ปากกินได้นะเจ้านอกจากนั้นก็คือยังสามารถที่จะใช้งวงเนี่ยดูดดินหรือโคลนนะเจ้าแล้วเอามาพ่นสาดใส่ตัวของเปิ้ลนะเจ้าเพื่อที่จะไล่แมลงหรือว่าเอาดินเอาทรายอย่างมาพอกตัวไว้เพื่อกันแดดได้เจ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าจ๊างเปิ้ลสะดวกที่จะใช้ปากในการกินน้ำก็สามารถทำได้นะเจ้าบ่จำเป็นที่จะต้องใช้งวงอย่างเดียวเนาะยังเฮาก็อาจจะเคยหันว่าจ๊างเนี่ยสามารถกาบสายยางแล้วก็กินน้ำได้เลยนะเจ้าหรือถ้าเกิดว่าเป็นจ๊างลูกจ๊างที่เกิดใหม่เนาะเปิ้ลก็ยังมีพัฒนาการในการควบคุมกล้ามเนื้อที่งวงอย่างบดีนักนะเจ้าเปิ้ลก็จะใช้ปากเพราะว่าเปิ้ลเปิ้ลสูงถึงเต้านมแม่เปิ้ลเนาะเปิ้ลก็จะใช้ปากในการงับเต้านมของจ๊างแล้วก็ดูดนมจากเต้านมแม่จ๊างเจ้า ความสามารถพิเศษอย่างที่สามของจ๊างนะเจ้าก็คือสามารถที่จะดมกลิ่นในระยะไกลได้เจ้า จ๊างเนี่ยจะมีสมองส่วนที่รับกลิ่นที่มีขนาดใหญ่ มากๆแล้วนะเจ้าเปิ้ลยังมีเซลล์ประสาทในโพรงจมูกของเปิ้ลนะเจ้าที่สามารถรับกลิ่นได้นะเจ้ามีเซลล์ประสาทเป็นจำนวนมากเลยนะเจ้านอกจากนั้นก็คืออ่าจ๊างเนี่ยเปิ้ลเป็นสัตว์ที่มียีนสำหรับรับกลิ่นดมกลิ่นเนี่ยจำนวนมากที่สุดในโลกเลยเจ้า นอกจากนี้ก็คือว่าเปิ้ลสามารถ ที่จะรับกลิ่นได้หลายกิโลเมตรเลยนะเจ้าอย่างเช่นก็คือมีรายงานว่าเปิ้ลสามารถรับกลิ่นของน้ำแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ยเจ้าได้ไกลสิบกว่ากิโลเลยนะเจ้านอกจากนั้นเปิ้ลก็ยังสามารถที่จะ จำแนกแยกแยะได้นะเจ้าว่า มีอาหารจำนวนนักหรือน้อยนะเจ้าสามารถแยกได้แล้วก็เลือกอาหารที่มีปริมาณเยอะได้ทั้งๆที่มองมาหันนะเจ้าบ่ได้ให้เปิ้ลดูแต่ให้เปิ้ลดมแล้วก็กะปริมาณเอาเปิ้ลเปิ้ลสามารถเลือกอาหารที่มีปริมาณเยอะได้นะเจ้านอกจากนั้นเปิ้ลก็ยังสามารถที่จะ จำกลิ่นของจ้างตัวกันนะเจ้าจำกลิ่นของคนนะเจ้าแล้วก็ จำจำกลิ่นของอาหาร ชนิดต่างๆได้นะเจ้า วันนี้เราก็ได้ฮู้สามความสามารถพิเศษของจ้างไปแล้วนะเจ้าถ้าอยากฮู้ว่าแหมสามความสามารถจะมีอย่างต่อนะเจ้าก็ติดตามได้ในคลิปหน้านะเจ้าอย่าลืมนะเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการเกาะไข่อู้หูฟังของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจ้าบ๊ายบาย จ้างเนี่ยยังสามารถที่จะ จำคนจำจ้างนะเจ้าที่เกยอยู่ด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนอาจจะถึงเป็นหลักหลายสิบปีนะเจ้ามาเจอกันแหมกามเปิ้ลก็ยังจำได้อยู่เจ้า